ทิศ 6 หลักปฏิบัติต่อบุคคลที่แวดล้อม ทิศ 6 เป็นหลักธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงแก่สิงคาลกะคฤหบดีบุตร ตรัสถึงบทบาทหน้าที่ของบุคคลที่พึงกระทำต่อผู้คนที่แวดล้อม ซึ่งพระองค์ท่านได้เปรียบบุคคลผู้แวดล้อมเป็นดั่งทิศ 6 ทิศดังนี้ ทิศที่ 1 ปุรัตถทิมทิศ หรือทิศเบื้องหน้า ได้แก่บิดามารดา ทิศที่ 2 ทักขิณทิศ หรือทิศเบื้องขวา ได้แก่ครูอาจารย์ ทิศที่ 3 ปัจฉิมทิศ หรือทิศเบื้องหลัง ได้แก่สามีภรรยา ทิศที่ 4 อุตรทิศ หรือทิศเบื้องซ้าย ได้แก่มิตรสหาย ทิศที่ 5 อุปริมทิศ หรือทิศเบื้องบน ได้แก่พระสงฆ์ สมณพราหมณ์ ทิศที่ 6 เหตทิมทิศ หรือทิศเบื้องล่าง ได้แก่ลูกจ้างกับนายจ้าง สำหรับปุรัตถิมทิศ หรือทิศเบื้องหน้า ที่ได้แก่บิดามารดานั้น พระพุทธองค์ได้แสดงบทบาทหน้าที่ไว้ดังนี้ มารดาบิดาพึงอนุเคราะห์บุตรธิดาดังนี้ ห้ามปรามจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยา หาคู่ครองที่สมควรให้ มอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสอันสมควร บุตรธิดาพึงบำรุงมารดาบิดาดังนี้ ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราต้องเลี้ยงท่านตอบแทน ช่วยทำกิจของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน สำหรับทักขิณาทิศหรือทิศเบื้องขวา ซึ่งได้แก่ครูอาจารย์นั้น พึงมีหน้าที่ต่อกันดังนี้ ครูอาจารย์พึงอนุเคราะห์ศิษย์ดังนี้ ฝึกฝนแนะนำให้เป็นคนดี สอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง สอนศิลปะวิทยาให้สิ้นเชิง ยกย่องให้ปรากฏในหมู่เพื่อน สร้างเครื่องคุ้มกันภัยในสารทิศ คือสอนให้ศิษย์ปฏิบัติได้จริง นำวิชาไปเลี้ยงชีพทำการงานได้ ศิษย์พึงบำรุงครูอาจารย์ดังนี้ ลุกต้อนรับ แสดงความเคารพ เข้าไปหา ใฝ่ใจเรียน ปรนนิบัติ เรียนศิลปะวิทยาโดยเคารพ ทิศที่ 3 ปัจฉิมทิศ หรือทิศเบื้องหลัง ได้แก่สามีภรรยา สามีพึงบำรุงภรรยาดังนี้ ยกย่องสมฐานะภรรยา ไม่ดูหมิ่น ไม่นอกใจ มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้านให้ หาเครื่องประดับมาให้เป็นของขวัญตามโอกาส ภรรยาพึงอนุเคราะห์สามีดังนี้ จัดงานบ้านให้เรียบร้อย สงเคราะห์ญาติมิตรทั้งสองฝ่ายด้วยดี ไม่นอกใจ รักษาสมบัติที่หามาได้ ขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวง ทิศที่ 4 อุตรทิศ หรือทิศเบื้องซ้าย ได้แก่มิตรสหาย มิตรสหายพึงบำรุงและอนุเคราะห์กันดังนี้ เพื่อแผ่แบ่งปัน พูดจามีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีตนเสมอร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วย ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาปกป้อง เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อน ในคราวมีภัยเป็นที่พึ่งได้ ไม่ละทิ้งในยามทุกข์ยาก นับถือตลอดถึงวงญาติของมิตร ทิศที่ 5 อุปริมทิศ หรือทิศเบื้องบน ได้แก่พระสงฆ์ สมณพราหมณ์ คฤหัสถ์พึงบำรุงพระสงฆ์ดังนี้ จะทำสิ่งใดก็ทำด้วยเมตตา จะพูดสิ่งใดก็พูดด้วยเมตตา จะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา ต้อนรับด้วยความเต็มใจ อุปถัมภ์ด้วยปัจจัย พระสงฆ์พึงอนุเคราะห์คฤหัสถ์ดังนี้ ห้ามปรามจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี อนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ทำในสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้ง บอกสอนวิธีดำเนินชีวิตให้ประสบความสุขความเจริญ ทิศที่ 6 เหตทิมทิศหรือทิศเบื้องล่างได้แก่ลูกจ้างกับนายจ้าง นายจ้างพึงบำรุงลูกจ้างดังนี้ จัดการงานให้ทำตามกำลังความสามารถ ให้ค่าจ้างรางวัลสมควรแก่งานและความเป็นอยู่ ช่วยรักษาพยาบาลในยามเจ็บไข้ แบ่งปัน ให้มีวันหยุดและพักผ่อนหย่อนใจตามโอกาสอันควร ลูกจ้างพึงอนุเคราะห์นายจ้างดังนี้ เริ่มทำงานก่อน เลิกงานทีหลัง รับแต่ของที่นายให้ ทำการงานให้เรียบร้อยและดียิ่งขึ้น นำความดีของนายไปเผยแพร่ และทั้งหมดนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของบุคคลที่พึงกระทำต่อผู้ที่แวดล้อม เพื่อความสุขความสงบในการอยู่ร่วมกัน